สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา สอนรับเจ้าของฟรีใหม่ ที่เป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ยังแบบ Solarpunk Simulator คนที่เอ่อต้องการรับของฟรีนี้คนต้องมี เงินที่เป็นถั่วอย่างน้อย สามหมื่นสามพันห้าร้อย ในการปลดล็อกด่านต่อไปนะครับ ซึ่ง ต้องใช้เวลาค่อนข้างฟาร์มหน่อย ส่วนวิธีการฟาร์มเร็วๆนะ ก็คือการ redeem อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนะฮะ แล้วก็เปิดไปเลย โอเคนะครับ พอเราเปิดไปแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ นะฮะ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ให้หมดเลย นี่ฮะ ซึ่งถ้าคนยังไม่ได้ของฟรีเนี่ย คุณต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ออกเกมเข้าใหม่ก่อน คือผมยังไม่ได้ของฟรีนะคือไม่ใช่แบชนะนะ มันต้องเป็นแบชนี้ต้องเข้ามาใหม่ นี่ครับ เข้าเกมใหม่ก่อนนะครับ หรือว่าผมได้ของฟรีไปแล้ว งงเลย เดี๋ยวขอมาเช็คก่อนนะ ผมได้ของฟรีหรือยัง นี่ฮะ โอเค ผมได้มาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาย